อ้าย โอ้ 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 ตก ตกสะ มันมื่น เด็ดออกนี่ เด็ดออก
ทุกคน ทั้งเฮียนได้เกะกับไหน
พริก พริก พริกหมากโตมากเลย
อ้าว
ยอดฟักทองพี่น้อง เคยกินบ่ นี่
ตรงไหน
ฟักทอง
ต้นน้อยเดียว
เอาไปทำไม เด็ด บวบพี่น้อง คือว่าเป็นข้าง
มันบ่เป็น มันบ่ได้เป็นหมากเนาะ ก็เป็นแหละ เป็นยา
เพิ่นย้านมันบ่เป็นหมาก
พอแล้วไปแกง
เออ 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 เออ
มดแดงหลาย สิตียาใส่นี่ แกงผัก
จ้า พี่น้อง ผักเฮา
ก็
เออ เออ เออ
มัดหนึ่ง หนึ่งเสามัดหนึ่ง
มะเขือ มะเขือยายต้อย มันคือเป็นหมากต้นเดียว
นี่
กำลังเกิดดอก
มันจะเป็นดอก เดี๋ยวจะกินอันนี้ เอากิน
ทางนั้นมีบ่
บ่ มันใช่
<laughs>
ผักกะติของใส่ผัก แต่กะแซ่บ แต่กะไข่ใส่บ่ ฮะ จะบ่ได้เฮ็ดอีก การเฮ็ดได้กินไง
ผัก ผัก
ลูกสาวเฮ็ดให้กิน
เห็ด ส่วนแบ่ง แบ่งมาหน่อยหนึ่ง
กิน
กิน
หาแยกกระดอกปานขึ้นภู มันน่าจะของกับมีดอก จักไป